สถานการณ์เริ่มจะคลี่คลายลงแล้วค่ะ ที่จังหวัดน่านเองค่ะ ก็ได้มีการมอบสิ่งของพระราชทานเช่นเดียวกันค่ะ โดยกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้ร่วมกับกองทัพบก ส่งเฮลิคอปเตอร์นำสิ่งของพระราชทานช่วยผู้ประสบอุทกภัยที่เส้นทางถูกตัดขาดที่จังหวัดน่าน นายชัยณรงค์วงศ์ใหญ่ผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน มอบหมายให้นายวรวิทย์อินตใจ ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยน่าน เชิญสิ่งของพระราชทานพร้อมเครื่องอุปโภคบริโภค ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากดินสไลด์ และผิวจราจรทรุดเสียหายอย่างหนัก นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้
โดยกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้ร่วมกับกองทัพบกทำการส่งเฮลิคอปเตอร์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เค เอ สามสิบสอง ลำเลียงสิ่งของช่วยเหลือและส่งผู้ประสบภัยในพื้นที่ตำบลขุนน่าน อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดน่าน หลังจากที่ไม่สามารถสัญจรได้เนื่องจากเหตุดินสไลด์ทำให้ราษฎรได้รับผลกระทบ หก หมู่บ้าน ได้แก่หมู่ สี่ บ้านเปียงซ้อ หมู่ หก บ้านห้วยฟอง หมู่ เจ็ด บ้านสจุก หมู่ แปด บ้านสะเกี้ยง หมู่ สิบสี่ บ้านบวกอุ้ม และหมู่ สิบห้า บ้านห้วยเตย โดยหลังจากนี้จะมีการเปิดเส้นทางให้สัญจรทางเท้า เพื่อให้พี่น้องประชาชนได้เข้าออกชั่วคราว และมีการวางแนวทางในการซ่อมแซมทางจราจรต่อไปครับ